บัดเฮาสิปล่อย เฮาไปตั้งเอา ตั้งเป็นสาธารณะ
นั่น ลูกค้าก็เข้ามาแล้วผู้หนึ่ง เอาออกไปแล้ว
นั่นแหละ มันบ่ได้ยากดอก นั่นน่ะ กดลงนั่นล่ะโลด ไปโลด อย่าเอา
ตัวนี้เข้าใจแล้ว ยังอีกอัน ยังอันนั้นบัดนี้ ยังข้างหลัง
ยังอะไรอีก
หลังบ้านเด้ เข้าหลังบ้านไปอีหยังเฮ็ดอันนั้นไหม มันอยู่จังใดนะแม่
เอา มันอยู่จังใดนี่เด้ กันนะ ก็อยู่นำกัน
ก็นั่นล่ะ ก็จังว่าสิเฮ็ดให้มันในนี้ซะก่อน โอ้ย พู้น เข้ามาดีๆ เด้น้องโดม ตื่นหรือยังน้องโดม นอนตื่นหรือยัง กดไลค์แล้วครับ ว่าซั่นน้องโดม
กดไลค์แล้ว
เออ กดไลค์ให้พร้อม นอน เอ้ย เอฟซีเข้ามาหาคนเลย ลองเรียนทำไฮไลท์ลองดูเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะทำได้ไหม เพราะว่าเวลาเราไปไลฟ์สดแล้วเราไม่มีคลิปไง ก็เลยเห็นน้องๆ บอกว่า เออ ทำไฮไลท์ได้นี่ เขาบอกก็เลยมาลองดู โอ้ย thank you thank you my friend <laughs> Thank you welcome welcome บ้านลุ้มน้ำโขง welcome thank you thank you เยอรมัน จอดไว้ครับ ไปรับแขก ไปเป็นแขกรับเชิญก่อน อ๋อ เออ ไปเป็นแขกรับเชิญ โอ้ย โอ้ย เอฟซีเข้ามามัน 13 คนแล้วเหรอ เมื่อวานนี่ อันไลฟ์เมื่อวานนี้ได้สัก 8,000 ได้ไลฟ์เมื่อวาน
นั่นแหละ มันก็ขึ้นอันนั้นแหละ ไลฟ์มันก็ได้
และกะซับก็ขึ้นตั้งเป็น 20
นี่แหละ ไลฟ์โลด ได้เดี๋ยวนี้มองไปตึกสะดุ้งไลฟ์อะไรโลด ไลฟ์สดโลด มันมีมองเอาไลฟ์ เอฟซีเบิ่งเขามากเบิ่งได้เลย ได้ทั้งซับ
เออ
เรียนกันได้คือกัน แต่มันได้หลาย มันก็ได้คือกัน ติดเป็นจังนั้น
ลองดูเด้อพี่น้องเด้อ ลองไลฟ์ จะทำ หัดทำไฮไลท์ดูเฉยๆ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม
กดไฮไลท์แล้วบ่
ยัง ยัง
กดไฮไลท์เบิดแล้วบ่
ยังได้จัก 5-6 นาทีก่อนแม่ ได้ 5-6 นาทีก่อน
มันสิขึ้นมาว่าบันทึกไฮไลท์ของคุณ
บันทึกขึ้นไฮไลท์บันทึกนี่คือเราต้องไปกดบันทึกอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่
เออมีบันทึกเขาบันทึกเขาเอง
แม่นบ่
กดได้แล้ว
อ๋อ
จากสิบันทึกแล้ว
จะลองทำไฮไลท์พี่น้องเอ้ย จะหัดทำไฮไลท์ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ
คงไม่ได้
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนั่นแหละพี่น้องบ่ายๆนี่จะพาไปยกยอ บ่ายประมาณบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงครึ่งประมาณเนี้ยพี่น้องจะพาไปยกยอ
เดี๋ยวปอปอไป กดเอาไฮไลท์แล้วก็บันทึก
นัดกันเนาะพี่น้องเนาะนัดกันบ่าย 2 โมงครึ่งเนาะ มื้อนี้เป็นครึ้มๆแดดแน่บ่แดดแน่ได้มื้อนี้
คือกันแหละบ่มีแดด
อืม
ละปูนมะม่วงวันนี้ ปูนแล้วโอ้ยปูนแล้วมันไม่ ตามันตามกับใครอยู่เนาะ อันนี้ก็
เขาเฮ็ดอันนั้นได้ละอ๋ออยู่ใน TikTok อยู่ในอหย่างเนี่ยเขาเฮ็ดอันนั้นไหม เขาเฮ็ดอัน เฮ็ดมะม่วงเฮ็ดเป็นแผ่นๆเฮ็ดเป็นแผ่นกลมๆนะไหมเขาหาอันนั้นมาใส่ ปาดเอาอัน พลาสติกนี่อย่างเฮ็ดเป็นวงกลมๆแล้วเอามาหยอดหยอดแล้วเขาก็เกลี่ย เกลี่ยแล้วก็ดึงออกไปอันนั้นเฮ็ดวงใหม่สิไหม
โอ้ ในติ๊กต็อกอ่ะ มันไม่เป็นตามันเยอะแต่ว่าของเขาจะไม่ป่วย
เออ
ไม่ในอัน
อืม